สวัสดีครับสวัสดีคอบอลทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับสมถุยบอลสเต็ปนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับ บอลสเต็ป 4 ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ครับ เป็นไงกันบ้างครับ การวิเคราะห์บอลของวันที่ 28 มีใครปังบ้างครับ มาวันนี้ครับของวันที่ 29 สมหยิบมาฝากกัน 4 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ CA ยูเวนตุเด้ครับพบกับโปเกโซครับ และฟลาเมงโกครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกและเนซิอองเนลครับพบกับดาดุมิโอครับ และแคนาดาพบกับกัวเตมาลานะครับ ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีคู่ VIP มาฝากกัน 1 คู่นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ CA ยูเวนตุเด้ครับพบกับโปเกโซนะครับพบกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ โดยสำหรับคู่นี้นะครับสถิติการเล่นเคยฟาดฟันกันมาแล้วนะครับ โดยยูเวนตุเด้ครับชนะมาแค่ 2 เกมเองเสมอ 1 ครับแพ้ 2 เกมนะครับ โดยนัดที่พบกัน 5 นัดนะครับยูเวนตุเด้นะครับชนะไปที่ 1 ประตูต่อ 0 ครับและโปเกโซนะครับเอาคืนมาได้ที่ 5 ประตูต่อ 1 ครับ และนัดล่าสุดนะครับเป็นฝ่ายของยูเวนตุเด้ครับที่ชนะโปเกโซไปได้ที่ 2 ประตูต่อ 1 ครับเกมนี้เป็นเกมแก้มือของโปเกโซนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าโปเกโซจะทำรูปเกมออกมาได้แบบไหน และเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของยูเวนตุเด้กันบ้างนะครับ 5 นัดในบ้านของยูเวนตุเด้นะครับค่อนข้างจะออกมาดีเลยชนะ 5 นะครับยังไม่เสมอยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ โดยชนะสปอร์ติ้งมาได้ที่ 1 ประตูต่อ 0 ครับและชนะลิเวอร์พูลมาได้ที่ 1 ประตูต่อ 0 ครับและนัดล่าสุดนะครับที่เจอกับดานูมิโอนะครับยูเวนตุเด้ก็ชนะมาได้ที่ 3 ประตูต่อ 1 ครับฟอร์มการเล่นในบ้าน 5 นัดหลังนี่ค่อนข้างจะตึงมากนะครับสำหรับยูเวนตุเด้ ส่วน 5 นัดของโปเกโซนะครับก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับโดยชนะมา 2 เกมนะครับ ยังไม่เสมอกับใครนะครับแต่แพ้มา 3 เกมนะครับ โดยตอนเจอกับดานูมิโอนะครับแพ้ให้โปเกโซแพ้ให้ไปที่ 1 ประตูต่อ 0 ครับ และตอนเจอกับมอนเตวิเดโอนะครับโปเกโซแพ้ไปถึง 3 ประตูต่อ 0 ครับโปเกโซต้องทำเกมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่าดูจากสถิติการเล่นของ ยูเวนตุเด้ค่อนข้างที่จะทำมาได้ดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับโปเกโซก็มีโอกาสที่จะแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฟอร์มการเล่นของยูเวนตุเด้เขาดีมากเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสถิติที่เข้าพบกันนะครับคู่นี้นะครับกินกันยังไม่ขาดมากนะครับโดยชนะมา 2 ครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ 2 เกมนะครับเสมอมา 1 เกม แล้วเดี๋ยวเรามาดูราคาเปิดของคู่นี้กันบ้างนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ โดยราคาเปิดของคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับมาที่ 0.25 ครับและของทีมเหย้ามาที่ 0.82 ส่วนของทีมเยือนครับเปิดมาที่ 1.00 ครับส่วนของราคา 2 หน้านะครับเสมอมาที่ 3.14 ครับและทีมเหย้านะครับราคา 2 หน้ามาที่ 2.03 ครับและของทีมเยือนมาที่ 3.21 เรามาดูราคาหน้างานของคู่นี้กันบ้างนะครับ ราคาหน้างานคู่นี้นะครับมาที่แบบครึ่งควบลูกนะครับโดย CA ยูเวนตุเด้นะครับเป็นฝ่ายต่อให้ครับโดยน้ำดำนะครับมาที่ 0.79 ครับและน้ำแดงมาที่ลบ 0.99 ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดต่อมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับโดยน้ำแดงสูงนะครับอยู่ที่ลบ 0.98 และดำนะครับต่ำนะครับอยู่ที่ 0.76 นะครับ ส่วนราคาครึ่งลูกนะครับน้ำแดงนะครับมาที่ลบ 0.95 และน้ำดำมาที่ 0.75 นะครับราคาสูงต่ำนะครับมาที่2ควบครึ่งนะครับโดยสูงนะครับอยู่ที่น้ำดำ 0.75 และน้ำแดงอยู่ที่ 0.97 นะครับสำหรับคู่นี้ครับ ราคาก็เปิดมาไม่แพงมากนะครับผมว่ามีโอกาสทั้ง2ทีมเลยนะครับ แต่สำหรับคู่แรกของทีมนี้นะครับถ้าสมชอบนะครับสมชอบไปที่ยูเวนตุเด้นะครับเพราะ5นัดในบ้านของยูเวนตุเด้นะครับทำเกมออกมาได้ดีเกือบทุกเกมนะครับทุกเกมนะครับ5นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยถึงแม้ว่า เกมวันนี้นะครับจะไม่ได้เตะในบ้านก็ตามแต่ผมก็มองว่าโปเกโซนะครับเขาต้อง ทำเกมหน่อยนะครับเพราะโปเกโซที่ผ่านมานะครับทำฟอร์มการเล่นได้มาไม่ดีเลยนะครับผมเลยมองว่ายูเวนตุเด้นะครับเกมนี้ส่วนทีมที่2ครับฟลาเมงโก้พบกับบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้นะครับเป็น VIP ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2568 นะครับ ชิงแชมป์สโมสรโลกครับมาดูที่สถิติการเล่นกันก่อนเลยนะครับ เปิดมาดู 5 นัดในบ้านของฟลาเมงโก้กันบ้างนะครับสถิติ 5 นัดในบ้านของฟลาเมงโก้ออกมาดีเลยนะครับโดยชนะมา 4 นะครับเสมอ 1 นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยตอนเจอกับ LDU คาวิโตนะครับฟลาเมงโก้ชนะมาที่2-0ครับและเสมอกับโบตาโฟโกมาที่ 0-0 ครับ และตอนแก้มือกับโบตาโฟโกอีกรอบนึงนะครับก็ยังเป็นฟลาเมงโก้ครับที่ชนะมาได้ที่4-2 โดยนัดล่าสุดที่พบกับฟอร์ตาเล่นะครับฟลาเมงโก้ถล่มตะข่ายไปได้ที่5-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นของบาเยิร์นนะครับ5นัดของบาเยิร์นก็ไม่น้อยหน้าไปทางของฟลาเมงโก้เลยนะครับโดย5นัดนะครับชนะมา4นะครับยังไม่เสมอกับใครนะครับแพ้มาเพียง1เกมเท่านั้น โดยตอนเจอกับมุนเซ่นนะครับบาเยิร์นนะครับชนะมาที่2-0ครับและตอนเจอกับฮอฟเฟนไฮนะครับบาเยิร์นชนะมาที่4-0ครับและนัดล่าสุดนะครับตอนเจอกับเบนฟิก้านะครับแพ้มาเพียงแค่1-0เท่านั้นนะครับอาจจะแพ้มาแค่เกมเดียวนะครับแต่อย่าลืมนะครับตอนเจอกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับโดนถล่มตะข่ายไปที่10-0นะครับผมเลยมองว่าบาเยิร์นเกมนี้นะครับเขามีไฟนะฮะ คู่ VIP วันนี้นะครับสมแถม line up การเล่นคร่าวๆให้นะครับแต่จากการคาดเดานะครับดูของ line up อย่างฝ่ายฟลาเมงโก้กันบ้างนะครับโดยเขามีแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับนายทวารยืนเฝ้าตะข่ายเป็นอากุสตินลอสซี่นะครับกองหลังลีโอออตินะครับยืนคู่กับเลโอเปลานะครับและกองกลางตัวรุกนะครับ อารัสกา เอตานะครับและกองหน้าชาวบราซิลนะครับเป็นบูโน่เฮลิเก้นะครับและของทีมบาเยิร์นนะครับแผนการเล่นไม่ต่างกันนะครับ 4-2-3-1 ครับนายทวารยืนเป็นมานูเอลนอยเออร์นะครับและกองหลังเป็นอุปาเมกาโน่นะครับยืนคู่กับคิมนะครับและกองกลางอย่างจามานมูเซียลานะครับและกองหน้านักเตะฝีเท้าดีจากสัญชาติอังกฤษนะครับแฮร์รี่เคนนะครับสำหรับ line up ทีมพิเศษคู่พิเศษวันนี้นะครับ เราเปิดมาราคาเปิดคู่นี้กันบ้างนะครับ โดยแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่ลบ 0.75 นะครับ และทีมเหย้านะครับมาที่ 0.82 แต่ไหลขึ้นมาที่ 1.06 แล้วนะครับ ส่วนของทีมเยือนมาที่ 1.92 และไหลลงมาที่ 0.84 นะครับ โดยราคา 2 หน้าราคาเสมอนะครับ ราคาเสมอเปิดมาที่ 3.54 แต่ตอนนี้ไหลขึ้นมาที่ 3.65 ไหลมาเยอะเลยนะ และส่วนของทีมเหย้านะครับ เปิดมาที่ 3.84 ครับ และไหลมาเยอะเช่นเดียวกันครับ ไหลขึ้นมาที่ 4.39 และของทีมเยือนนะครับ เปิดมาที่ 1.67 นะครับสำหรับราคาเปิดของคู่นี้ เรามาดูราคาหน้างานของคู่นี้กันบ้างนะครับ ราคาหน้างานคู่นี้นะครับบาเยิร์นต่อมาที่ 1 ลูกครึ่งนะครับ โดยน้ำดำนะครับอยู่ที่ 0.84 ครับ และก็ 1.00 นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับ ค่าน้ำดำนะครับมาที่ 0.97 นะครับ ต่ำมาที่ 0.85 นะครับ มีราคาหนึ่งครับ ราคาเสมอนะครับ มาที่น้ำดำนะครับ 0.55 ครับ และน้ำแดงมาที่ลบ 0.75 นะครับ บาเยิร์นต่อเกมนี้ก็ต่อมาเยอะนะครับ ต่อมาแค่ลูกครึ่งเอง บาเยิร์นต่อเกมนี้ก็ต่อไม่เยอะนะครับ ต่อมาแค่ลูกครึ่งเองนะครับ มีโอกาสได้โอกาสเสียทั้ง 2 ทีมนะครับสำหรับเกมวันนี้ สำหรับคู่ VIP ประจำวันที่ 29 ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับ ระหว่างฟลาเมงโก้ครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับ ถ้าถามสมนะครับ สมก็ชอบบาเยิร์นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองร่วมทายสกอร์กันบ้างนะครับ พี่ๆคิดว่าทีมนี้คู่นี้นะครับ ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะลองทักลอง ลุ้นกันได้ดูเลยนะครับ และส่วนใครที่ทายสกอร์ถูกนะครับ สามารถทักบ้านเขียวมาหาสมได้เลยนะครับ มีของจับรางวัลนะครับ ส่วนของคนที่ได้วันที่ 28 ไปนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ มาที่คู่ที่ 3 กันบ้างนะครับ คู่ที่ 3 นะครับเนซีอองเนลครับพบกับดานูมิโอนะครับ คู่นี้อยู่ในลีกอุรุกวัยนะครับ พบกันในเวลาตี 4ครับ เปิดมาดูที่สถิติการเล่นของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเขาเคยพบเจอกันมานะครับ โดยเนซีอองเนลนะครับชนะมา 3 เกมนะครับ เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ โดยนัดที่เจอกันมานะครับเนซีอองเนลนะครับ แพ้ให้กับดานูมิโอมาที่ 3-1 ครับ แต่ว่าเนซีอองเนลในเกมถัดไปนะครับ สามารถเอาชนะคืนมาได้ที่ 1-0 ครับ และทีนี้นัดที่เจอกันนะครับเนซีอองเนลนะครับถล่มไปที่ 6-0 ครับ โดยนัดล่าสุดก็เป็นเนซีอองเนลที่ชนะมาได้นะครับ เป็นฝ่ายของดานูมิโอนะครับ ในเกมล่าสุดของคืนนี้นะครับ ต้องเป็นฝ่ายทำเกมคืนนะครับ แล้วเปิดมาดู 5 นัดในบ้านของเนซีอองเนลกันบ้างนะครับ 5 นัดในบ้านนะครับ นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยชนะมานะครับ ชนะมา 5 เกม ยังไม่เสมอกับใครนะครับ และก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับ โดยตอนเจอกับเดฟเฟนเซอร์นะครับ เนซีอองเนลนะครับชนะมาที่ 2-1 ครับ และตอนเจอกับโปเกโซชนะมา 1-0 นะครับ และนัดล่าสุดนะครับ ตอนเจอกับยูเวนตุเด้นะครับ ก็ชนะมาที่ 4-1 นะครับสำหรับฟอร์มการเล่นในบ้าน ค่อนข้างจะตึงเลยนะครับในบ้าน แต่ว่านัดนี้นะครับเสียดายครับไม่ได้เตะในบ้าน และส่วน 5 นัดของดานูมิโอนะครับก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ดีมากนะครับโดยนะครับ5เกมหลังนะครับชนะมา 2 เกมเท่านั้นเองเสมอ 1 แพ้ 2 นะครับโดยตอนเจอกับโปเกโซนะครับดานูมิโอชนะมาได้ที่1-0นะครับและตอนเจอกับทอเก้นะครับดานูมิโอชนะมาได้ที่3-2 นัดล่าสุดที่เจอกับยูเวนตุเด้มานะครับดานูมิโอแพ้ไปที่3-1ครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ดานูมิโอนะครับต้องทำเกมหน่อยนะครับเกมนี้เพราะว่าสถิติการเล่นที่ผ่านมานะครับเทียบทีมอย่างเนซีอองเนลยังไม่ได้เลยนะครับเรามาดูที่ราคาเปิดของคู่นี้กันบ้างนะครับ สำหรับราคาเปิดของคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับมาที่ 1.25 ครับและของทีมเหย้านะครับมาที่ 1.02 และไหลลงมาที่ 0.95 นะครับส่วนของทีมเยือนนะครับมาที่ 0.80 ครับและไหลขึ้นมาที่ 0.87 ส่วนราคา 2 หน้านะครับราคาเสมอเปิดมาที่ 3.96 ครับแต่ไหลขึ้นมาที่ 4.07 ของทีมเหย้าครับของราคา 2 หน้าครับมาที่ 1.39 และไหลลงมาที่ 1.36 ส่วนของทีมเยือนนะครับมาที่ 6.50 ครับและไหลขึ้นมาที่ 6.90 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาดูที่ราคาหน้างานของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ ราคาหน้างานคู่นี้นะครับต่อมาที่ 1 ลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยนะครับน้ำดำนะครับอยู่ที่ 0.92 และอยู่ที่ 0.88 นะครับโดยคู่นี้นะครับเนซีอองเนลนะครับเป็นฝ่ายต่อนะครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับโดยสูงนะครับเปิดมาที่ 0.88 และต่ำมาที่ 0.90 นะครับราคาเสมอนะครับค่าน้ำคู่นี้นะครับอยู่ที่ 4.15 นะครับส่วนราคาลูกครึ่งนะครับน้ำแดงมาที่ลบ 0.88 นะครับและน้ำดำมาที่ 0.68 นะครับ ราคาสูงต่ำนะครับมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูกนะครับโดยสูงนะครับมาที่ลบ 0.92 นะครับสำหรับน้ำแดงนะครับและน้ำดำมาที่ 0.70 นะครับ ผมว่าเกมนี้ก็มีโอกาสกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าดูจากราคาแล้วนะครับเนซียองเนลนะครับเกมนี้มาแน่นะครับแต่ว่าต่อมาถึง 1 ลูกนะครับก็ต่อไม่เยอะมากครับก็สามารถลองวัดลองลุ้นกันได้นะครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่ 3 ของวันนี้ผ่านไปนะครับในลีกอุรุกวัยดิวิชั่นนะครับระหว่างเนซียองเนลพบกับดานูมิโอนะครับ คู่นี้นะครับสมชอบนะครับสมชอบเนซียองเนลนะครับสามารถลองตามสมได้เลยนะครับและส่วนใครที่อยากทายสกอร์นะครับหรือว่า ชอบทีมไหนครับไม่ได้ชอบทีมเดียวกันกับสมนะครับก็สามารถทายสกอร์มาได้เลยนะครับถ้าทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวสมมาได้นะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลให้เล่นกันนะครับแล้วก็มาที่คู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับอยู่ในลีกคอนคาเคปโกคัพนะครับระหว่างแคนาดานะครับพบกับกัวเตมาลาครับคู่นี้พบกันในเวลาตี 3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สถิติการเล่นของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับคู่สุดท้ายประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ครับ โดยสำหรับคู่นี้นะครับเขาเคยวัดกันมานะครับโดย 6 เกมหลังนะครับแคนาดาชนะมา 4 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 เกมนะครับโดยนัดที่เจอกัน 3 นัดนะครับแคนาดานะครับชนะมาที่3-0และชนะมาที่1-0ครับมีนัดล่าสุดนะครับที่กัวเตมาลาเอาเสมอกับแคนาดามาได้ที่0-0นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของแคนาดานะครับ 3 นัดนะครับชนะมานะครับเสมอ 2 นะครับยังไม่แพ้ใครเลย โดยตอนเจอกับ UK นะครับชนะมาที่ 4-2 และถล่มทีมอย่างฮอนดูรัสมาได้ที่ 6-0 ครับและนัดล่าสุดที่ตอนเจอกับเอลซัลวาดอร์นะครับแคนาดาก็ยังชนะมาได้ที่ 2-0 นะครับสำหรับฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้แย่เลยนะครับชนะมา 3 เกมนะครับยังไม่ได้แพ้ใครเลยนะครับสำหรับฟอร์มการเล่น 5 นัด มาดูของทางกัวเตมาลากันบ้างนะครับก็ไม่น้อยหน้าไปกว่านี้เลยนะครับชนะมา 3 เกมนะครับยังไม่เสมอนะครับแพ้มา 2 เกมเท่านั้นนะครับตอนเจอกับโดมินิกันนะครับชนะมา 4-2 ครับและตอนเจอกับจาเมกานะครับเสียดายนะครับแพ้มาที่ 3-0 ครับและนัดแก้มือกับจาเมกานะครับก็ชนะมาได้ที่ 1-0 นะครับ และนัดล่าสุดนะครับที่ตอนเจอกับกวาเดลูปนะครับก็ชนะมาได้ที่ 3-2 นะครับสำหรับกัวเตมาลานะครับฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้แย่เลยนะครับคู่นี้นะครับผมมองฟอร์มการเล่นไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แต่ย้อนกลับมาดูที่สถิติที่พบกันนิดนึงนะครับ 5-6 นัดหลังนะครับแคนาดานะครับดันทำรูปเกมมาได้ดีกว่านะครับโดยชนะมา 4 เกมนะครับเสมอ 1 นะครับแพ้มา 1 เกมเท่านั้นนะครับเกมนี้นะครับกัวเตมาลานะครับต้องเอาหน่อยแล้วนะครับเพราะแคนาดานะครับชนะมาถึง 4 เกมนะครับ ราคาเปิดของคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่ 1.25 นะครับไหลขึ้นมาที่ 1.50 ส่วนของทีมเหย้านะครับเปิดมาที่ 0.83 นะครับและไหลขึ้นมาที่ 1.06 นะครับส่วนของทีมเยือนนะครับเปิดมาที่ 1.05 และไหลลงมาที่ 0.82 นะครับมาที่ราคา 2 หน้ากันบ้างนะครับราคาเสมอครับเปิดมาที่ 4.53 ครับแต่ไหลขึ้นมาที่ 4.55 ไหลขึ้นมานิดเดียวครับ ส่วนของทีมเหย้านะครับเปิดมาที่ 1.32 และไหลลงมาที่ 1.31 นะครับส่วนของทีมเยือนนะครับเปิดมาเยอะหน่อยนะครับเปิดมาที่ 7.90 นะครับและไหลขึ้นมา 0 และไหลขึ้นมา 8.20 เลยนะครับสำหรับของทีมเยือนเดี๋ยวตัดมาดูราคาหน้างานของคู่นี้กันเลยนะครับ ราคาหน้างานคู่นี้นะครับแคนาดานะครับต่อให้ที่ลูกครึ่งนะครับโดยน้ำแดงนะครับอยู่ที่ลบ 0.95 นะครับน้ำดำนะครับอยู่ที่ 0.83 นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูกนะครับโดยน้ำสูงนะครับอยู่ที่ลบ 0.92 นะครับส่วนน้ำดำนะครับอยู่ที่ 0.78 นะครับค่าน้ำเสมอนะครับอยู่ที่ 4.60 นะครับ อีกเรทราคาหนึ่งนะครับมาที่ 1 ลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยนะครับน้ำดำนะครับอยู่ที่ 0.77 และน้ำแดงอยู่ที่ลบ 0.89 นะครับ สำหรับค่าน้ำนะครับก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าแคนาดานะครับทำรูปเกมที่พบกันมาได้ดีกว่านะครับคู่นี้นะครับสมว่าสมชอบแคนาดานะครับราคาต่อแค่ลูกครึ่งเอง ผ่านไปแล้วนะครับราคาคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับแคนาดากับกัวเตมาลานะครับยังจำกันได้ไหมครับฟอร์มการเล่นที่พบกันนะครับแคนาดากับกัวเตมาลานะครับแคนาดานะครับทำรูปเกมออกมาได้ดีกว่ามากนะครับโดยวันนี้นะครับกัวเตมาลานะครับเขาต้องแก้มือหน่อยนะครับโดยวันนี้สรุปเลยนะครับฟุตบอลวันที่ 29 นะครับบอลสเต็ป 4 นะครับระหว่างเซยูเวนตูเด้นะครับกับโปเกโซนะครับคู่นี้นะครับสมให้ไปที่ยูเวนตูเด้นะครับแล้วฟลาเมงโกพบกับบาเยิร์นนะครับคู่นี้นะครับให้บาเยิร์นไปนะครับ และเนซีอองเนลนะครับพบกับดานูเมโอนะครับคู่นี้สมให้ที่เนซีอองเนลไปนะครับ และแคนาดานะครับพบกับกัวเตมาลานะครับคู่นี้สมให้ที่แคนาดานะครับ ใครที่อยากร่วมทายสกอร์นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ใครที่ทายถูกครับ สามารถทักบ้านเขียวมาหาสมได้เลยนะครับ เราเน้นคู่ VP กันนะครับ วันนี้นะครับฟลาเมงโก้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สามารถร่วมทายสกอร์กับสมได้เลยนะ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปหรือตัวเน้นติดดาวนะครับ และยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับ สามารถแอดไลน์ที่ @st56 หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ @st56 หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ สามารถติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับ และใครที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับ สรุปผลบอลโปรแกรมบอลอย่างละเอียดนะครับ มีอัปเดตให้ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องเพลย์ลิสต์หรือคลิปช็อตหน้าช่องได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีโปรแกรมบอลวิเคราะห์บอลมาให้ชมกันทุกวันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ